ครับสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel นะครับ อ่าวันนี้เราก็มา ประตูอัปเดตประตู ก็เชื่อมอะไรเสร็จแล้วก็วันนี้ เทปูน เก็บงานเหลือทาสีครับ ทาสีน่าจะเป็นหลังปีใหม่ ตอนนี้ร้านเขาปิดหมดแล้วร้านสี เราก็มาเทปูนไว้ก่อน นะครับ เก็บงานแล้วก็ทาสี นะครับ ตรงนู้นต้องเอาดินมาเพิ่มหน่อย ปูนหมดไปกี่ลูกละตี ลูกครึ่งใช่ไหม ปูนหมดเป็นลูกครึ่งแล้วครับ นี่นะครับ วันแนวนี้ต้องเอา เอาทรายมาแต่ง slope อีกทีหนึ่งครับ
ต้องแต่ง
อย่างนั้นเดี๋ยวรถรถล้อรถลงมากระแทกปึ๊กเลยตรงนี้ อ่า นี่ครับ ก็มีเก็บงานเล็กๆน้อยๆ อ่า นี่ครับ แต่พอดีบ้าน ที่ผมดูอยู่หลังนู้นแกมาแกแกก็ให้ทำก็ได้ทำอีกบานหนึ่งครับ แกมาเห็นแล้วแกเออทำด้วย ก็ดีให้ทำอีกบานหนึ่งก็ผมจะได้ไม่ขนเหล็กออกเพราะนั้น นะครับ ไปขนทรายขนหินมานะครับ เดี๋ยวพาไปดู ครับ